สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะนำเสนอในส่วนของการเลี้ยงวัวทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าเสียเวลาเลี้ยงนานแต่ ไม่มีการขยายพันธุ์ ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ไม่ คืบหน้าไปไหน อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ สาเหตุจากอะไรนะคะ หลายๆคอกแล้วก็ หลายๆท่านที่ ประสบปัญหาเรื่องของการเสียเวลาในการเลี้ยงนะคะ แล้วก็วัวไม่มีการขยายพันธุ์ที่ เขาเรียกว่าที่จะเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้อะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีหลายปัจจัยนะคะ อย่างเช่นสิ่งที่ทำให้ชาวเลี้ยงวัวเนี่ยเสียเวลามากที่สุดเลยก็คือ วัวไม่มีการคือวัวไม่ท้องอะค่ะ เลี้ยงไปก็4ตัวยังไง2ตัวยังไงก็2ตัวอย่างนั้นก็คือไม่ท้องนะคะ ไม่มีการเป็นสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะถึงขั้น พูดว่าวัวตัวเองเป็นหมันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ขายทิ้งไปอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ย มันก็มีปัจจัยนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า เราเลี้ยงไม่ดี หรือว่า หลายๆท่านบางคนบอกว่าโอ้ยเลี้ยงดีกินดีอยู่ดีให้กินหัวอาหาร แต่ทำไม ไม่ท้องสักทีไม่เป็นสัตว์สักทีนะคะ มันก็มีหลากหลายปัจจัยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงดีอย่างเดียวนะคะ บางทีการให้กินดีการให้อยู่ดี แต่เราไม่ได้ดูแลเรื่องของความสมบูรณ์ ความ เขาเรียกว่าความสมบูรณ์ ภายในนะคะ ความสมบูรณ์ภายในร่างกายของวัวเราเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าวัวที่ เลือดสูงๆนะคะ แล้วก็เป็นวัวโครงสร้างใหญ่ๆ หรือที่เราเลี้ยงให้หัวอาหารกินดีอยู่ดีเนี่ยค่ะ บางทีลักษณะอัตราการเป็นสัตว์ของเขาเนี่ย จะค่อนข้างที่จะเป็นช้านะคะ เป็นช้า อันนี้หลายๆคอกที่ประสบนะคะ แต่บางคอกที่ดูแลวัวดีแล้วก็ เขาเรียกว่า ดูแลวัวจากภายในสู่ภายนอกดีอะนะคะ มดลูกสมบูรณ์ สุขภาพแม่วัวสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการดูแลเรื่องของการจับสัตว์ เรื่องของการให้ กิน ถ่ายพยาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้วัวเป็นสัตว์เร็ว อันนี้ก็ ไม่ได้ว่าเป็นทุกข้อเป็นทุกตัวนะคะ แต่ที่หลายๆข้อประสบก็คือ เสียเวลาเลี้ยง ไม่ขยายพันธุ์ไปไม่ขยายพันธุ์มาเลยอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะ ทีเนี้ย จะขออนุญาตเล่าจากประสบการณ์ ของคอกเลยนะคะ ก็ บางทีมันเกิดจากการที่วัวเราเนี่ย มีพยาธิหรือจากการติดเชื้อภายในช่องคลอดของเขาเนี่ยบางทีเราผสมยังไงก็ผสมไม่ติดนะคะเป็นสัตว์ก็เป็นรอบตรงรอบทุกอย่างแต่ผสมไม่ติด เกิดจากอะไรมันไม่ได้เกิดจาก การที่ เราจับสัตว์ไม่ถูกอย่างเดียวนะคะมันเกิดจากบางทีความสมบูรณ์ของมดลูกของเขานะคะหรือว่ามันอาจจะมีการติดเชื้อภายในมดลูกของวัวนะคะ ทำให้การผสมเนี่ย มันติดได้ยาก แล้วก็จะกลายเป็นว่าผสมกี่ทีผสมกี่ครั้งก็ไม่ติดนะคะแล้วก็เรื่องของการเป็นสัตว์ของวัวนะคะบางคอกเนี่ย วัวคลอดออกมาหรือว่าวัวแม่สาว อยู่ในช่วงอายุปี8เดือนปี7เดือนปี6เดือน2ปีอย่างเงี้ยควรที่จะเป็นสัตว์แล้วแต่ก็ยังไม่เป็นนะคะเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากอะไร แล้ว อย่างวัวที่คลอดเสร็จ ปกติถ้าวัวที่มีความ สมบูรณ์นะคะเป็นวัวที่สมบูรณ์ไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ย ก็ถ้า ของทางคอกเนี่ยก็จะประมาณ1เดือนถึงเดือนครึ่งเขาจะเป็นสัตว์นะคะเขาจะเป็นสัตว์ ทีเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยมันก็รวดเร็วในการขยายพันธุ์ของวัวเรานะคะในการขยายพันธุ์ในการ พัฒนาสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะได้รวดเร็วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนเนี่ยจนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วบางคอกนะคะบางตัวนะคะขออภัยนะคะ บางคอกเนี่ย บางตัวเนี่ยคลอดลูกจนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวลูกได้จะปีนึงแล้วจะปีกว่าแล้วยังไม่เป็นสัตว์อยู่อย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องมาดูแล้วว่า วัวเราผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะแต่บางคนอ่ะดูจากภายนอกวัวไม่ได้ซึมไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นหมันหรือเปล่า บางคนไปตีว่าวัวตัวเองเป็นหมันนะคะไปตีว่าวัวตัวเองเป็นหมันอัตราการเป็นหมันของวัวเนี่ยเท่าที่ปศุสัตว์ได้พูดได้คุยกันกับปศุสัตว์เนี่ยเขาบอกว่ามีน้อยนะคะมีน้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากวัวเราไม่เป็นสัตว์ เพราะอะไรนะคะเพราะ ความสมบูรณ์ภายในร่างกายของเขาแล้วก็มดลูกของเขานะคะ อาจจะมีการติดเชื้อหรือเปล่านะคะบางทีเป็นสัตว์ตรงรอบทุกรอบแต่ทำไมผสมไม่ติด ปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการจับสัตว์ไม่ตรงนะคะเพราะวัวแต่ละตัวการตกไข่อัตราการตกไข่ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกัน จะเรียกได้ว่าบางตัว เป็นสัตว์เย็นผสมเช้า ใช้ได้กับบางตัว ทฤษฎีย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตาม สุขภาพของวัวนะคะเราก็ต้องสังเกตด้วยบางทีรอบแรกผสมแล้วมันเป็นแบบนี้มันไม่ติดนะคะเราควรที่จะผสมช่วงไหนนะคะอย่างที่คอกเนี่ยเว้นไปไม่ใช่ เป็นสัตว์เย็นผสมเช้าเป็นสัตว์เช้าผสมเย็นอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ผลกับวัวตัว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดู วัวแม่แดงตัวนี้ ตัวนี้ปกตินะคะ ตัวนี้ปกติเป็นเย็นผสมเช้าเป็นเช้าผสมเย็นได้นะคะ เนี่ยค่ะ แม่วัวตัวนี้นะคะ ถ้า เป็นตอนเย็น ผสมเช้าไม่ได้ ต้องไปผสมเย็น นะคะ เป็นเย็นผสมเย็น เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะวัวตัวเนี้ยนะคะ ดังนั้นคือตอนแรกเราก็จับสัตว์แล้วก็ผสมตาม ระยะเวลาที่ปศุสัตว์แจ้งก็คือเป็นเย็นผสมเช้า เป็นเช้าผสมเย็น แล้วก็สังเกตด้วยว่าวัวให้ตัวอื่น ยืนนิ่งแล้วก็ให้ตัวอื่นขึ้นไหมอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับแม่พันธุ์ของเราตัวนี้ใช้ไม่ได้ผลนะคะ เราก็ลองมาทุกวิถีทางนะคะ ลองมาทุกวิถีทางลองทุกรูปแบบนะคะ จนปศุสัตว์จนก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเกิดอะไรนะคะ ทีนี้พอ เขาเอาเครื่องเอ็กซเรย์อะค่ะ เครื่องเอ็กซเรย์มาเอ็กซเรย์ดู ก็ปรากฏว่าวัว เขาไข่ค่อนข้างเล็กนะคะ ไข่ค่อนข้างเล็กแล้วก็ การตกไข่ที่ช้านะคะ ดังนั้นทฤษฎีที่ว่า เป็นแล้วเป็นเช้าผสมเย็นก็ใช้ไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าผสมไปก็เชื้อก็ไปรออยู่พอไข่ยังไม่ตกเชื้อก็ตายก่อนนะคะ ก็ทำให้ผสมไม่ติด อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ เป็นสาเหตุหนึ่งของไม่ใช่เป็นอุปสรรคของคนเลี้ยงวัวนะคะ ที่ อยากจะขยาย อยากจะ ผสมพันธุ์วัวแล้วก็ขยายพันธุ์ออกให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อให้ได้วัวที่เยอะขึ้น แล้วก็มีระยะเวลาในการเลี้ยงที่น้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เรา หวังไว้นะคะ มันก็มีปัญหาและอุปสรรค แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เราชาวเลี้ยงวัวเนี่ย ท้อนะคะ ท้อได้นะคะ ที่คอกนี่เคยผสม หลายครั้งสุดก็คือ ตัวที่ปล่อยไปแล้วนะคะอันนั้นไม่ได้เป็นหมันนะคะ อันนั้น ผสมเทียมอยู่ประมาณ6ครั้งนะคะ ครั้งที่7ถึงติดนะคะ ก็ลองผิดลองถูกหมดเงินไปเยอะมากนะคะหมดเงินไปเยอะมาก นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ท้อนะคะ เพื่อ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะ มาปรับประยุกต์นะคะ เวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย เราจะ มีวิธีการจัดการยังไง แล้วก็ เขาเรียกว่า แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไง เพื่อที่เราจะพัฒนา วัวของเราเนี่ย ให้มีการขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าทุกคนเลี้ยงมีแม่พันธุ์ก็อยากมี ลูกวัวที่เยอะๆหัวปีท้ายปีต้นปีต้นปีปีละตัวปีละตัวอย่างเงี้ยนะคะทำยังไงนะคะก็อย่างที่ทางช่องได้บอกไปเสมอเลยว่าการเลี้ยงวัวเลี้ยงดีอย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะเลี้ยงดีอย่างเดียวไม่เพียงพอไม่ใช่แค่ให้กินหัวอาหารไม่ให้กินไม่ใช่แค่ที่หลับที่นอน สะดวกสบายอย่างเดียวนะคะใช้ไม่ได้ผลนะคะนี้ก็คือ เราต้องดูแลเรื่องของการถ่ายพยาธิด้วยนะคะการถ่ายพยาธิดูซิว่ามีพยาธิไหมเรื่องของการ ป้องกันโรคนะคะป้องกันโรคต่างๆที่หลับที่นอนก็ประกอบกันหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ ผสมวัวหรือว่า ขยายพันธุ์วัวให้ได้รวดเร็วที่สุดมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะทั้งนี้ก็ เจ้าตัวเจ้าของเรารู้ดีที่สุดว่า วัวของเราเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็ที่คอกนะคะแม่ ตัวแม่พันธุ์1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะคะ8ตัวตอนนี้เป็นสัตว์พร้อมกันครั้งเดียว เลยนะคะตอนนี้ ค่ะจะสังเกตนะคะเมื่อกี้ก็ตัวผู้ที่คอกนะคะซึ่งเป็นตัวเล็กนะคะเขาก็ขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยตัวขาวนี้เป็นก็เรียกว่าถ้าขึ้นระยะประมาณนี้ก็ผสมช่วงเช้าพรุ่งนี้นะคะเช้าพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งแม่สาวนะคะเขาเพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะเป็นสัตว์รอบแรกก็เราจะยังไม่ผสมนะคะ เพื่อเช็คความสมบูรณ์ ของมดลูกแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยเราก็จะนับไปอีก21วัน 20-21 วันรอบเป็นสัตว์นะคะ ถ้าเขาขึ้น มีการเป็นสัตว์อีกรอบตรงตามระยะก็ถือว่า สามารถผสมได้เลยนะคะก็ถือว่าวัวเราสมบูรณ์นะคะดังนั้นคุณหมอปศุสัตว์ก็แนะนำว่ารอบแรกเนี่ยถ้าแม่สาวรอบแรกเขายังจะไม่แนะนำให้ผสมนะคะเพื่อเช็คความสมบูรณ์ ของวัวของแม่พันธุ์เราเนี่ยเราก็ เช็คอีกสักหนึ่งรอบนะคะรอบที่2เราถึงค่อยผสมนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะเพราะว่า สิ่งที่ ทำให้เราเสียเวลามากที่สุดก็คือเลี้ยงแล้ว วัวเราไม่เกิดการขยายพันธุ์นะคะไม่ขยายพันธุ์ไม่เป็นสัตว์อย่างนี้นะคะทำยังไงนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าวัวเรา เลี้ยงไปแล้วมันไม่เป็นสัตว์เราก็ต้องคืออันดับแรกก็ต้องให้ปศุสัตว์มาดูก่อนนะคะว่า มดลูกเขาผิดปกติไหมนะคะมดลูกผิดปกติไหมแล้วก็ความ อุดมสมบูรณ์ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยภายในเนี่ย ยังปกติไหมถ้าปกติก็ต้องดูว่าไม่เป็นสัดเพราะอะไรทีเนี้ยมันก็มีตัวยาที่ เขาเรียกว่าเร่งการเป็นสัดของวัวนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาสัตว์ได้เลยนะคะก็ให้ปศุสัตว์มาฉีดให้หรือว่าเราจะซื้อมาฉีดเองก็ได้นะคะ ก็เป็นวิตามินบำรุงนะคะเพื่อกระตุ้นแล้วก็เร่งการเป็นสัดให้กับวัวของเรานะคะอย่าเพิ่งไปตีว่าวัวเราเนี่ยเป็นหมันนะคะอย่าเพิ่งตีบางคนบอกว่าวัวอ้วนมากเนี่ย เป็นหมันนะคะบางทีพ่อค้าเนี่ยเขาอยากซื้อของเรานะคะเขาก็อาจจะบอกว่าเนี่ยวัวลักษณะแบบนี้เป็นหมันแน่นอนนะคะเป็นหมันแน่นอนแต่ที่จริงไม่เป็นหมันนะคะแต่ที่จริงไม่เป็นหมันเพราะว่าอันนี้ได้ฟังจาก คนที่เขาเคยโดนพ่อค้าพูดแบบนี้แหละนะคะแล้วเขากลับไปเจอวัวเขาอีกทีหนึ่งจากหลังจากที่เขาขายให้พ่อค้าแล้วนะคะปรากฏว่าพ่อค้าเขาก็เอาไปฉีดยากระตุ้น การเป็นสัดนะคะปรากฏว่าวัวตัวนั้นก็ตกลูกให้ลูกสวยงามมากเลยเขาก็เสียดายนะคะซึ่งก็ขายให้พ่อค้าในราคาที่ถูกมากๆนะคะเพราะว่าเขาก็ติได้อะเนาะในฐานะพ่อค้าเขาทำยังไงเขาถึงจะได้ราคาถูกแล้วก็เอาไปขายต่อได้ราคาแพงเนาะท่านผู้ชมนะคะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะมันก็ เขาเรียกว่าถ้าวัวเราสมบูรณ์ ดีก็ดีไปนะคะแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ปัญหาณตรงนั้นเป็นจุดๆไปนะคะ ก็ เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ทางคอกก็เคยเจอผสมไม่ติดเป็น 5-6 ครั้ง 7 ครั้ง แล้วก็ อยากจะบอกข้อดีอย่างหนึ่งในส่วนของที่คอกนะคะที่ แรกๆเจอเพราะว่าเรายังไม่เคยชินหรือว่าคุ้นเคยกับการผสมเทียมนะคะซึ่งแรกๆเอามาก็คือเป็นแม่พันธุ์วัวไทยบ้านนะคะก็มาผสมเทียมก็อันนั้นก็นานติดมากเลย 5-6 ครั้งนะคะครั้งที่7ถึงติดนะคะทีนี้ พอทีนี้เริ่มจับทิศทางได้แล้วกลายเป็นว่าพอเขาท้องที่2เนี่ย ลูกคลอดลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งอะค่ะเป็นสัด เร็วมากนะคะเป็นสัดเร็วมากแล้วก็ สัตวแพทย์เขาก็พูดอยู่นะคะว่าวัวไทยพื้นบ้านเราเนี่ยอัตราการเป็นสัดดีกว่าวัวลูกผสมดีกว่าวัวเลือดร้อยนะคะจะเป็นสัดเร็วนะคะอันนี้ก็คือโดยลักษณะข้อดีของพันธุกรรมของวัวไทยพื้นบ้านนะคะยกเว้นวัวตัวไหนที่มีปัญหาด้าน การเจริญพันธุ์จริงๆนะคะถึง จะไม่เป็นสัด ค่ะถ้าสูตรของทางที่คอกนะคะหรือว่าวิธีการของทางคอกที่ใช้แล้วก็ทำให้วัวเป็นสัดเร็วหลังจากคลอดนะคะ ก็จะหลังจากที่เขาคลอดเนี่ยประมาณ1สัปดาห์เราก็จะทำการฉีดยา ยาบำรุง กรอกยาต่างๆนะคะ ยาไม่ว่าจะเป็นยาตาพระรามต่างๆนะคะ กรอกแล้วก็กรอกยาบางทีก็ถ้าเป็นตัวใหญ่เราจะฉีดยาถ่ายพยาธินะคะ ก็เนี่ยเราจะทำแบบนี้ตลอดนะคะ ก็จะสังเกตว่าเวลาเรา ดูแลวัวหลังคลอดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เขากลับมาเป็นสัตว์เร็วทุกตัวเลยนะคะ ทุกแม่พันธุ์เลย ตัวเมียที่เป็นแม่พันธุ์ของเราเนี่ยประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ แต่ถ้าตัวไหนที่แบบเขามีปัญหาหน่อยก็จะประมาณ 3 เดือน ค่ะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ในส่วนของ ปัญหาหลักๆของการเลี้ยงที่จะทำให้ทุกท่านเสียเวลานะคะ ในเรื่องของการผสมพันธุ์นะคะ ผสมเทียมต่างๆนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ